สวัสดีเพื่อนๆนะครับสำหรับชาว The Ragnarok ครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปเล่นในส่วนของอาชีพพ่อค้านะครับ Blacksmith นั่นเองเอาละครับสำหรับพ่อค้าแล้วก็ Blacksmith เนี่ยเล่นยังไงนะครับแล้วก็อาชีพนี้เนี่ยเร่งเลเวลได้ไวหรือเปล่านะครับและมี skill อะไรที่จะใช้หากินสำหรับคอนเทนต์ต่างๆนะครับเออเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับภาคนี้นะครับ The Ragnarok นะใครคิดว่านะครับจะเล่นอาชีพของ Blacksmith นะครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำไกด์ของอาชีพนี้ด้วยนะครับผมใครที่ชอบเล่นเกมใครที่ชอบปล่อยบอทจออย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ UgPhone ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละแปดบาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ UgPhone ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอทยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละแปดบาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคาสามสิบห้าบาทครับผมเอาละครับสำหรับอาชีพนี้ผมก็ได้ลองเล่นที่เซิร์ฟเกาหลีนะครับอันนี้ก็จะเป็นวันแรกนะครับที่เล่นมาก็ช่วงเปลี่ยนคลาสพอดีแล้วก็นำมารีวิวให้กับเพื่อนนะครับว่ามี skill อะไรบ้างที่เราใช้งานแล้วแบบค่อนข้างมีประโยชน์นะครับสำหรับภาคนี้นะสำหรับค่า status นะครับสำหรับภาคนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมุ่งไปในส่วนของค่า strength แล้วก็ค่า luck มากพอสมควรนะครับผมเพราะว่าในส่วนของหนึ่งก็คือเรื่องของ skill buff ต่างๆนะครับจะเน้นในส่วนของหนึ่งก็คือค่า luck สองก็คือค่า cri สามก็คือค่า strength นั่นเองนะครับจะมุ่งไปแบบประมาณนี้เลยนะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าเอ้ยเราจะอัพ AGI หรือเปล่าอัพ AGI ก็ได้ครับผมซึ่งมันก็จะแบ่งออกเป็นสองสายนะครับใครที่ชอบแบบว่าความแรงและก็ความเร็วนะครับไม่ชอบ cri อ่ะใครที่ไม่แบบว่าอยากจะเห็น cri ในส่วนของอาชีพนี้นะครับก็เล่น AGI กับ Strength นะครับให้เพื่อนๆนะครับอัพ Strength นำนะครับซะส่วนใหญ่นะ Strength อาจจะสองหน่วยหรือว่า AGI หนึ่งหน่วยก็ได้นะครับผมประมาณนี้หรือว่าถ้าใครอยากจะเล่น Strength กับ Luck นะครับเพราะว่า Luck เนี่ยมี skill buff ตั้งแต่คลาสแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปพูดในส่วนของ part ของค่า skill ละกันนะครับผมอ่ะใครจะเล่นนะครับก็เล่น Strength นำแล้วก็ Luck นำนะครับในส่วนตัวที่ผมเล่นอยู่นะครับผมลอง test ในส่วนของ Strength นะครับเอา Strength นำแล้วก็ในส่วนของค่า Luck นะครับเราก็จะเห็นว่าก็จะมีตัวหนังสือสีเขียวตรงนี้เนาะแล้วก็ตัวหนังสือสีฟ้าสีฟ้าเนี่ยคือค่า status ที่เราอัพนะครับจากการที่เราเร่งในส่วนของค่า base ออกมานะครับแต่ส่วนในตัวหนังสือสีเขียวเนี่ยมันคือหนึ่งก็คือได้จากตัว buff skill นะครับ buff อาหารสามก็คือในส่วนของเรื่องของการ์ดนะครับผมซะส่วนใหญ่แล้วก็พวกค่าสถานะ passive ต่างๆที่เราเพิ่มจากภายนอกนะครับผมประมาณนี้นะโอเคเพื่อนๆก็จะเห็นว่าค่า strength ที่เป็นรูปสีเขียวเนี่ยห้าสิบเก้านะครับมันเยอะมากๆนะหนึ่งก็คือได้จากค่า skill นะครับ buff ซะส่วนใหญ่เลยนะครับแล้วก็ค่า luck ด้วยเหมือนกันครับที่เป็นรูปสีเขียวนะผมขอพูดในส่วนของ part แรกนะครับ part แรกเนี่ยช่วงที่เราคัดแรกๆนะครับเราจะอัพอะไรหนึ่งก็คือนะครับผมอยากจะให้อัพก็คือในส่วนของค่า skill เรานะครับก็คือตะโกนอ่ะตรงนี้เนี่ยมันจะเพิ่ม luck ให้กับเรา ยี่สิบห้า หน่วยครับคือมันเพิ่มเยอะมากนะครับผมซึ่งอย่างที่บอกครับถ้าใครจะเล่นพ่อค้าสายบูนะครับบอกเลยนะติด cri ในตัว skill ด้วยเหมือนกันครับอ่ะ skill อะไรบ้างนะครับผมก็อัพตรงนี้เนี่ยเต็ม สิบ นะครับแล้วก็ในส่วนของ buy กับ sell นะครับในส่วนนี้เนี่ยก็จะซื้อของใน shop ร้านค้านะครับที่ถูกลงนะถูกกว่าชาวบ้านอ่ะอาชีพนี้นะครับก็เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเนาะสำหรับ อาร์ โอ นะครับก็เวลาเราซื้อของใน shop เซรีเห็นไหมครับราคามันจะถูกมากๆซื้อเลือดด้วยนะครับซื้อของพวกส่ง quest นะครับต่างๆเนี่ยราคาราคามันจะถูกกว่าชาวบ้านประมาณนี้นะครับผมโอเคนะอันนี้ก็คือ skill หลักๆที่เราจะต้องอัพอยู่แล้วนะครับผมเอาละต่อมานะครับที่เราจะต้องอัพเนี่ยในส่วนของ passive ครับก็คือ skill นี้เลยนะครับก็คือไมนาไนท์นะครับก็คือ skill เมมของเรานั่นแหละที่จะทำการเสีย zeny ในการทำ damage นะครับบอกเลยว่า skill นี้เนี่ยจะเป็น skill หากินของเราก็ว่าได้ครับซึ่งมันไม่ใช่ passive นะมันเป็น active นะครับผมซึ่ง active ในช่วงคลาสแรกนะครับอัพตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าให้เราอัพให้เต็มนะครับซึ่งเราจะมี สามสิบเก้า point ใช่ไหมครับในช่วงที่เป็นคลาสแรกนะครับอ่ะให้เรานับมาเลยสิบนะครับยี่สิบนะสอง skill นี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็น สามสิบ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น passive buff เพิ่ม strength ให้กับตัวเรานะครับสี่สิบสามหน่วยเห็นไหมครับ passive ตัวนี้นะครับก็คือมันได้เยอะมากเลยนะครับผมเก้า point เราจะเอาไปลงอะไรนะครับอย่างที่ผมบอกครับหนึ่งก็คือให้เราลงตรงนี้ครับให้ถึงแปดนะครับอย่าเพิ่งไปลงเต็มสิบนะครับผมเดี๋ยว point เราจะไม่มีอัพในส่วนของ buff อ่าในส่วนของการเป็น class class สองนะครับอัพให้ถึงแปดเพราะว่าเราจะใช้แหวนในการช่วยเลเวลอีกสองเลเวลให้มันเต็มสิบนั่นเองนะครับให้เราอัพถึงแปดพอประมาณนี้นะครับในส่วนของ skill ใช้ zeny ในการทำ damage นะครับซึ่งเป็น skill หากินมากๆครับถ้าเราดูจากสูตรนะครับสูตรเนี่ยโอ้โหใช้ zeny แค่สิบนะครับแต่ damage ที่ทำออกไปนะครับก็คือ หนึ่งพันห้าสิบ อันนี้คือเวลแปดนะครับผมเวลแปดนะทำ หนึ่งพันห้าสิบ บวก strength สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและ เอ ที เค นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยคือเป็น skill หากินนะครับบอกเลยว่าใช้ mana แค่เจ็ดนะครับผมแล้วเป็น skill ที่ไม่มี cooldown นะครับอ่าเราสามารถกดใช้เวลาเราลงหอคอยได้ตลอดเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเป็น skill หากินแต่จริงๆแล้วถ้าให้ผมแนะนำนะครับรถเข็นเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ต้องอัพหรอกอัพให้เต็ม สามสิบเก้า point ให้พอก็พอนะครับผมอย่าเพิ่งไปอัพเถอะนะครับเพราะว่า ช่วงที่เราจะย้ายมาเป็นคลาสสองเนี่ยมันจะมี skill point ไม่พอในส่วนของ buff นั่นเองนะครับผมงั้นเราจะสรุปกันนะครับว่าเราจะอัพอะไรบ้างนะครับใน สามสิบเก้า point ในช่วงของคลาสแรกนะครับคลาสแรกเนี่ยเพื่อนๆนะครับอัพในส่วนของ skill เรานะครับเพิ่ม luck ให้กับเราเนี่ยยี่สิบห้า หน่วยนะครับผมอันนี้เต็ม สิบ เนาะแล้วก็หนึ่ง point นะครับอ่าก็คือให้เรามีโอกาสในการ drop ของนะครับนี่นะประมาณนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัพแค่หนึ่ง point ครับอัพ passive ไว้เลยนะครับผมและจากนั้นเนี่ยก็ใส่อย่างละห้านะครับเพื่อซื้อของในร้าน shop นะให้มันถูกลงนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรานะครับมาอัพตรงนี้ให้เป็นแปดอ่าเป็น skill หากินของเราเนาะแล้วก็ passive เพิ่ม strength นะครับสี่สิบสามหน่วยก็อัพให้เต็มสิบครับและมันจะครบนะครับสามสิบเก้าหน่วยนะครับผมพอดีเป๊ะเลยนะซึ่ง skill รถเข็นผมยังไม่อยากแนะนำให้อัพเท่าไหร่เพราะว่าผมรู้สึกมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผมยังไม่ค่อยได้บอกว่าช่วยอะไรเราเยอะนะยังไม่สามารถสู้ skill ที่ใช้ zeny ในการทุบนะครับผมตรงนี้นะโอเคนะครับผมอันนี้ก็คือคลาสแรกทีนี้นะครับพอเราเปลี่ยนมาเป็นคลาสสองเนี่ยหนึ่งนะครับที่เราจะต้องทำก็คืออย่างที่ผมบอกครับให้เรารีเลยนะอันนี้เนี่ยผมลอง test ดูในส่วนของรถเข็นเฉยๆนะครับที่เป็นหกเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องเอาตามนี้ก็ได้นะครับผมสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเนี่ยก็คือ point เราจะเหลือนะครับจะเหลือเยอะพอเราเปลี่ยนคลาสเนี่ยพอเราเหลือเยอะเนี่ยหนึ่งก็คือนะครับให้เราไปอัพตัวนี้ครับ skill ที่เพิ่ม buff เอ เอส พี ดี ให้กับเราครับสามสิบวินาทีนะครับอันนี้เนี่ยจะช่วยให้เราแบบว่าฟาร์มได้ไวมากขึ้นนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะแนะนำนะครับอัพเลยนะถ้าใครเล่นพ่อค้าสายบู๊อยู่แล้วนะครับถ้าใครเล่นสายตีดาบนะครับตีดาบ drop แร่นะก็จะอัพสองแถวนะครับยาวๆเลยเนี่ยตรงนี้นะครับอัพยาวๆเลยถ้าใครเล่นสายตีดาบเนาะ อันเนี้ยก็อัพยาวๆนะครับสองแถวนี้อัพยาวๆเลย ก็จะใช้ทุก skill หมดแหละนะครับผมเพราะว่ามันใช้อย่างละสอง point เห็นไหมอ่าโคตรน้อยเลยนะครับผมประมาณนี้แต่ถ้าใครเล่นสายบู๊แนะนำว่าเล่นสายบู๊ดีกว่านะครับจะได้พัฒนาเลเวลได้ไวนะครับทำตัวได้ไวเซนนะครับอันนี้เนี่ยมันใช้ตั้งยี่สิบ point เลยนะก็แบ่งกันได้ดีนะครับผมเพราะว่ายังมี skill ที่จะเอาไว้ใช้งานอยู่นะครับอย่างเช่น skill ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวนี้นะตัวนี้เนี่ยอย่าเพิ่งอัพก็แล้วกันนะครับเราเอาไป point ไปใส่ skill อื่นก่อนนะครับ ซึ่งเราจะมาเริ่มอัพตั้งแต่ Hammer นะครับซึ่ง Hammer เนี่ยมันจะเป็น skill stun หมู่นะครับตรงนี้เนี่ยอัพไว้แค่หนึ่ง point นะครับผม skill นี้นะอัพไว้แค่หนึ่ง point เพื่อที่จะเอาไว้ stun มอนนะครับเวลาเราฟาร์มเวลาเราลงหอคอยนะครับผมประมาณนั้นเวลาเรา พี วี พี เนี่ยก็ไป stun คนก็ได้นะครับซึ่งมันจะ stun หมู่ค่อนข้างมีประโยชน์พอสมควรอัพหนึ่ง point นะครับ skill ต่อมาครับคือคือ skill หากินนะครับก็คือเป็น skill buff อ่ะหลักๆเลยก็คือได้ เอ ที เค นะครับอันนี้เนี่ยก็แบ่ง balance กันนะครับระหว่างสอง skill นี้เนาะอ่าแบ่ง balance กันแบ่ง point ให้มันแบบพอเหมาะพอควรนะครับ strength เนี่ยเราจะเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือเราได้จาก buff แล้วก็ luck นะครับเราก็ได้จาก buff อยู่แล้ว เอ เอส พี ดี ของเราก็จะขาดใช่ไหมถ้าเราอยากจะตีไวขึ้นนะครับ ก็แบ่ง balance กันนะครับหรือถ้าอยากจะได้ damage ล้วนๆเลยก็มาลง skill นี้นะครับสอง skill นี้แหละเป็นหลักนะครับในการทำ damage ของพ่อค้านั่นเองนะครับผมอ่ะผมก็จะอัพในส่วนของ damage นะครับผมขึ้นนะปุ๊บประมาณนี้อ่า แล้วนะครับผมอีก skill หนึ่งที่เราจะต้องลงนะครับก็คือให้เรานะครับอัพ skill นี้ด้วยหนึ่ง point ครับเพราะว่ามันจะทำให้นะครับ skill หนึ่งของเราเนี่ยอ่า skill คัสหนึ่งของเราครับที่ใช้ zeny ของเราเนี่ยจะตีเข้าแบบค่าความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับมันคือการอัปเกรดอะ awake นะครับ skill ขึ้นนะสำหรับ skill นี้นะครับก็สำคัญนะอัพหนึ่ง point เอาล่ะทีนี้นะครับเราจะไปใช้แหวนอะไรเพื่อให้ skill มานาไนท์ของเราเนี่ยมันแรงมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะอัพให้มันเป็นเลเวลสิบใช่ไหมครับให้เรานะครับใช้แหวนตรงนี้ครับผม ซึ่งแหวนตรงนี้เนี่ยจะมีประโยชน์ค่อนข้างมากพอสมควรครับมันจะให้ skill นะครับมันจะให้ skill มานาไนท์ของเราเนี่ย สองเลเวลใช่ไหมครับมันจะไปเพิ่มเป็นตัวนี้เนี่ยเป็นเลเวลสิบนะครับอ่า skill คลาสหนึ่งของเรานะที่เป็น skill หากินนะครับมันจะเพิ่มเป็นเลเวลสิบอัตโนมัติเลยแต่ถ้าเราอัพเต็มสิบ point เนี่ยมันจะไม่เป็นสิบสองนะครับเลเวลนะมันจะตันแค่สิบนะครับเราก็ต้องอัพแค่นี้แค่แปดเพื่อประหยัด point นะครับแล้วไปใส่แหวนเพิ่มอีกสองนะครับมันก็จะกลายเป็นสิบนะครับเลเวลมันจะกลายเป็นสิบแล้วความแรงมันก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมจะเอารถเข็นออกนะครับอ่าสมมุติว่าผมไม่ได้ใช้รถเข็นนะผมก็จะใช้ hammer นะครับแล้วก็ buff ทั้งสอง skill แล้วก็ตะโกนนะครับอีก buff หนึ่งแล้ว buff ที่เราขาดไม่ได้ก็คือตัวนี้ครับ skill นะครับที่จะใช้ zeny ในการทุบนั่นเองนะครับผมเอาละโอเคผมจะกด skill รัวๆแล้วกันนะครับผมอ่าแสงก็จะขึ้นเห็นไหมครับ hammer stun หมู่แล้วก็โอ้โหเป็นหมื่นเนี่ยทุกคนดูดิ damage ออกอะนะครับผมมอนเลเวลสามสิบห้ามันอาจจะต่ำกว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูมอนที่แบบเลเวลใกล้เคียงกับเราหรือว่าเลเวลที่มันสูงๆนะครับในการทำของเอ่อในการทำ damage ของภาคนี้ซึ่งมันเป็น skill หากินเนี่ยเอาง่ายๆเลยนะครับ skill หากินแล้วทำให้เราเนี่ยสามารถฟาร์มได้ไวมากขึ้นนะครับอ่ะดูดิ โอ้โหติดขี้ไหมครับอ่ามีติดขี้ด้วยเอาไว้ใช้ พี พี ก็ได้นะครับเอาไว้ลงหอก็ได้นะเอาไว้ฟาร์ม dungeon ก็ได้นะครับได้หมดนะดูดิโอ้โหติดขี้ด้วยอ่ะทุกคนเอาเรื่องเป็นหมื่นนะครับผม ขนาดของเอ่อ hunter ของผมนะครับมันก็ไม่ hunter ที่ผมเล่นเนี่ยมันก็ไม่ได้แรงขนาดนี้นะช่วงอ่าเลเวลสี่สิบนะครับขนาดนี้เลเวลสี่สิบเนี่ยตีพวกมอนเลเวลใกล้เคียงกับเราเนี่ยขึ้นเป็นหมื่นเนี่ยก็ถือว่าโอ้เอาเรื่องนะครับและติดคีย์ด้วยเห็นไหมถามว่าเล่นง่ายไหมเล่นง่ายครับมันไม่ได้ซับซ้อนในเรื่องของ skill นะครับเราเลือกใช้เราหากินแค่บาง skill นะครับเอา skill หากินแล้วก็อัพแค่ buff ขึ้นนะครับ เอ เอส พี ดี ของเราอ่ะมันมีอยู่ยี่สิบ point นะครับผมถ้าเราอัพเต็มยี่สิบ point อ่ะลองคิดดูนะครับความแรงของตัว damage ที่เราปล่อยออกไปอ่ะมันจะแรงขนาดไหนนะครับอันนี้เนี่ยเลเวลสี่สิบที่ผมทำมาเนี่ยมันแค่แบบว่าช่วงเริ่มต้นเกมเฉยๆนะครับยังไม่ได้ทำของทำใส่ของแดงใส่อะไรเลยนะครับใส่การ์ดอะไรอัพการ์ดอะไรก็ยังไม่ได้อัพนะก็ถือว่ามันเป็นตัวที่ ซึ่งมันเป็นอาชีพที่ทำ damage ได้ง่ายมากๆนะตอนแรกผมคิดว่าเอ้ย มันค่อนข้างที่จะเล่นยากว่ะสำหรับพ่อค้านะครับไม่ใช่นะครับผมเป็น เป็นอาชีพที่หากินได้แบบง่ายมากนะครับผม เออเป็นตัวที่แบบทำ damage เดี่ยวเนี่ยแรงจริงๆนะครับ อ่ะ ลองดูนะนี่มอนเลเวลสี่สิบแล้วนะครับผมอ่าตีแบบไร้ธาตุนะครับปึ้งโอ้โห เอาเรื่องนะครับลองดูนะว่า อันนี้มอนสี่สิบเอ็ดครับขนาดใหญ่นะครับซึ่งข้อดีนะครับของอ่าข้อดีของอาวุธนะครับของอาชีพพ่อค้าซึ่งมันมีข้อดีก็คือตีขนาดใหญ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมนั่นแหละอ่าเห็นไหมครับ damage ตีแบบขนาดใหญ่เนี่ยมันจะแรงนะครับผมอ่าเห็นไหมครับมันจะแรงนะเพราะว่ามันเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นขวานมือเดียวนะครับจะตีมอนขนาดเล็กเจ็ดสิบห้าขนาดกลางเจ็ดสิบห้าและก็ขนาดใหญ่หนึ่งร้อยเปอร์นะครับแต่ถ้าเป็นขวานสองมือนะครับขวานสองมือเนี่ยจะตีขนาดเล็ก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตีขนาดกลาง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตีขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็อย่างที่เห็นนั่นแหละแนะนำเลยนะครับอาวุธนะที่เราจะใส่ก็คือให้เรานะครับไปใส่อาวุธมือเดียวนะครับไปใส่อาวุธมือเดียวนะเพราะว่าจะตีมอนขนาดเล็กเจ็ดสิบห้าขนาดกลางเจ็ดสิบห้าแล้วก็ขนาดใหญ่หนึ่งร้อยนะครับผมโอเคนะถ้าเราใช้ขวานเนี่ยมันจะตีขนาดเล็กแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะทำให้เราฟาร์มคอนเทนต์ได้แบบว่าค่อนข้างเบานะครับผมแนะนำว่าขวานมือเดียวครับผมจะดีกว่านะสำหรับพ่อค้านะครับผม อ่าเห็นไหมครับไต่มาถึงมอนเลเวลสี่สิบสามแล้วนะครับผมแป๊บเดียวนะเรื่องของประดับนะครับเราจะใส่อะไรก็อย่างที่บอกครับไปเพิ่มเลเวลนะครับให้กับเมนาไนท์ของเราเนี่ยมาบวกสองเลเวลนะครับเราก็จะประหยัด point เรา point เนี่ยไปลงในส่วนของ buff ดีกว่าแหวนแรกนะครับก็เพิ่มมานาไนท์เนาะบวกสองแหวนที่สองนะครับเพิ่มอะไรใช่ไหมครับจะเพิ่ม skill ตัว buff เอ ที เค นั่นเองนะครับก็แนะนำว่าให้เรานะครับอีกข้างหนึ่งเนี่ยไปใส่แหวนนี้นะครับอ่าไปใส่แหวนนี้เนาะเอาแต้มหอคอยนะครับมาแลกอ่ะผมถึงแล้วใช่ไหมยี่สิบนะครับผมผมซื้ออย่างนี้เลยยี่สิบนะครับแล้วก็นำมาใส่นะครับมันก็จะได้เลเวลนะครับ นี่ขึ้นมาอีกเห็นไหมครับก็จะได้เลเวลตัว เอ ที เค นะครับเป็น buff เอ ที เค ตรงนี้นะเพิ่มมาสองเวลเห็นไหมครับจากสามเนี่ยจะกลายเป็นห้านะครับผม เอ ที เค ของผมมันก็จะเพิ่มเยอะมากขึ้นนะครับเห็นไหมครับอ่า เอ ที เค นะนี่ เอ ที เค ของเรามันก็จะเพิ่มมากขึ้นประมาณนี้นะครับผมถ้าใส่นะแล้วอีกแหวนหนึ่งนะครับเป็นแหวนอะไรอีกแหวนหนึ่งเนี่ยจะเป็นแหวนประเภทนี้นะครับผมนี่นะอ่าแหวนนี้เนี่ยจะให้ค่าสถานะนะครับของ Hammer บวกสองเวลอันนี้เนี่ยแนะนำไม่ต้องก็ได้นะครับไม่ต้องใส่ก็ได้ Hammer เราใช้แค่หนึ่งเวลเพื่อไป stun ก่อนนะครับเพื่อไป stun อย่างเดียวนะครับผมประมาณนี้นะอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับในการใส่ของพ่อค้าและทีนี้นะครับการ์ดเราจะใส่อะไรดีนะครับการ์ดเนี่ย แนะนำเลยง่ายๆครับผมไปใส่การ์ดคลาส F คลาส E นะครับคลาส D ประมาณนี้ก่อนนะครับพวกการ์ด C B A หรือ S S บวกเนี่ยเอาไว้ตอนที่เรามีงบมากกว่านะครับพวกนี้เนี่ยจะเป็นพวกตีเผานะครับตีขนาดพวก S หรือขนาด A นะครับพวกนี้เนี่ยจะเป็นเงื่อนไขในการตีเผาสองก็คือ luck นะครับอย่างเช่นการ์ดคลาส F ที่ใส่ในส่วนของเสื้อนะครับก็ตรงนี้เนี่ยมันจะบวก luck ใช่ไหมอ่าบวก luck เราเราก็ไปทำนะครับการ์ดคลาส F ของนี้นะครับหนึ่งวันอ่ะหนึ่งร้อยใบนะครับยังไงเราก็ต้องได้ผสมแน่นอนแหละก็ไปบวก luck นะครับให้เป็นแปดแล้วก็ยัดเข้าเสื้อของเรานะครับค่า cri นะครับอาจจะทำค่า cri ก็ได้นะครับใครที่อยากจะเล่น cri เนาะก็เอา cri เข้ามาก็ได้นะครับก็จะได้ คีบวกหนึ่งก็ไปอัพให้เป็นเจ็ดดาวนะครับเจ็ดดาวก็จะได้คีมาบวกแปดนั่นเองอีกการ์ดหนึ่งที่ใส่แหวนเป็นการ์ดคัส F เหมือนกันก็คือการ์ดตรงนี้เลยนะครับก็คือการ์ดหนูนะครับการ์ดนี้แหละแต่ชื่อการ์ดเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับมันต้องไปไปดู อาร์ โอ รุ่นเก่าอ่ะผมขอพูดการ์ดนี้แล้วกันใช้ภาพเป็นประกอบนะครับผมอันนี้ต้องขอโทษจริงๆมันได้ strength นะครับมาบวกสองใช่ไหมครับเราก็โอ้โหอันนี้เนี่ยดีนะครับเป็นการ์ดคัส F ที่ดีสำหรับพ่อค้าเลยได้ strength มาตั้งบวกเก้านะครับทำเจ็ดดาวเนาะมันหาง่ายอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะพวกการ์ดที่เป็น เอ จี อย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับเราไม่ต้องทำก็ได้นะเดี๋ยวมันเปลืองสล็อตนะครับเราไปทำอย่างอื่นดีกว่าอ่ะทีนี้เรามาดูการ์ดต่อไปครับถ้าเป็นการ์ดคัส D นะครับอ่ะถ้าเป็นการ์ดคัส D เนี่ยแนะนำว่าการ์ดเสื้อนะครับให้ใส่การ์ดนี้เลยนะครับจะได้ strength บวกหนึ่งแล้วก็ เอ ที เค บวกห้านะครับถามว่าหายากไหมหามาผสมมายากนะครับเพราะว่ามันคัส D ไงแต่ถ้าได้มาเนี่ยคือคุ้มนะครับถ้าเราอัพดาวขึ้นได้นะหรือถ้าเรามีงบสมมุติว่าเปิดจริงเนี่ยเราเติมเพชรลุงพอพร้อมที่จะดึงในตลาดนะครับผมดูดิ เอ ที เค ตั้งยี่สิบสองแล้วก็ strength อีกมาบวกแปดนะครับคือคุ้มจัดนะและการ์ดคัส E นะครับการ์ดคัส E อีกการ์ดหนึ่งก็คือได้ strength หนึ่งนะครับแล้วก็ เอ ที เค มาบวกสามอันนี้เนี่ยควรที่จะใส่สำหรับพ่อค้าจริงๆนะครับผมประมาณนี้และอีกการ์ดหนึ่งครับแมนติสครับเป็นการ์ดยอดนิยมอยู่แล้วได้ strength บวกสองครับเป็นการ์ดคัส E นะครับผมตรงนี้นะแล้วก็อีกการ์ดหนึ่งนะครับเป็นการ์ดหมาป่านะครับอ่าการ์ดหมา การ์ดหมาป่าเนี่ยก็คือมันจะได้ เอ ที เค บวกห้าแล้วก็ cri บวกหนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยผมก็ถ้าหนูผมก็ทำนะครับอ่าเกือบทุกอาชีพอะที่ใช้ เอ ที เค นะครับยกเว้น wizard นะครับสายเวทอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ใช้นะครับถ้าใครเล่น เอ ที เค นะครับก็นี่แหละก็อีกการ์ดหนึ่งเนี่ยเป็นการ์ดคัส D นะครับเป็นการ์ดมุดนะได้ เอ ที เค ห้า แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับมันค่อนข้างใช้เวลานานนะในการทำการ์ดมุดอะนะครับมันได้ เอ ที เค บวกห้านะครับผมผมว่าไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับผมสำหรับการ์ดมุดนะ หรือเราไปหามาป่าดีกว่าก็ได้นะครับคุ้มกว่าว่ามันได้เพิ่มมา cri อีกบวกหนึ่งนะครับ และการ์ดคัส F อย่างที่บอกครับอันนี้ก็คือขาดไม่ได้เนาะสำหรับโพลิงนะครับขาดไม่ได้นะทำเลยนะครับได้ รักมาตั้งเยอะนะครับเอามาเสริมกับสิ่งที่เราได้จาก buff ด้วยเหมือนกันครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการ์ดคัส F คาร์ด E คาร์ด D นะครับ การ์ดคัส C B A S S บวกเนี่ยผมยังไม่ค่อยแนะนำนะครับเดี๋ยวเปิดจริงค่อยแนะนำเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับงบนะผมส่วนใหญ่ผมโฟกัสไปในเรื่องของการ แนะนำทำไกด์ให้กับคนที่สายงบน้อยแล้วก็สายฟรีมากกว่านะครับก็ใครที่คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ถ้าข้อมูลไหนที่ผมผิดพลาดนะครับหรือเพื่อนๆอยากจะเสริมนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์นะที่ใต้ลิงก์คลิปครับผมฝากไว้แค่นี้ครับ